ท่านประธานครับผมมาคมเองชวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ผมใช้มาตรการควบคุมรัฐบาลโดยการตั้งกระทูถ้ถามฝ่ายบริหารเพราะว่าการตั้งกระทูถ้ถามนั้นบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญผมถามนายกรัฐมนตรี วันนี้ถ้านายกรัฐมนตรีมาตอบผมก็ขอประคุณแต่ถ้าไม่มาตอบผมอยากให้ท่านประธานบันทึกว่าท่านนายกยิ่งรักไม่ให้ความสําคัญต่อปากท้องของประชาชนเพราะผมทาตา,ามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่ทราบว่าใครจะตอบผมนะครับผมจะถามอย่างนี้นะครับท่านประธานครับกระทู้ถามสดของผมเนี่ยเนื่องจากมันมีเวลาจํากัดที่บัญญัติไว้ว่า20นาทีถามตอบเพราะฉะนั้นผมจะตั้งกระทู้ถามว่า สินค้าอุปโภคบริโภคปรับราคาสูงขึ้นแต่สินค้าเกษตรมีราคาตกตำ่ำทั้งหมดมี3ามคำถามท่านประธานครับเพื่อผู้ตอบจะได้เตรียมตัวล่วงหน้าคำถามแรกก็คือว่าประเทศอินโดนีเซียกีดกันสินค้าไทยประการที่2องคำถามที่สองผมจะบอกว่าสินค้าราคาแพงพลังงานราคาแพงนี่คำถามล่วงหน้านะครับและเดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลและคำถามที่สปาลมสด ราคาตกต่ําประชาชนเดือดร้อนมากนี่คือคําถามสามคำถามที่ผมจะถามรัฐบาลถามนายกรัฐมนตรีคําถามแรกท่านประธานครับประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นสมาชิกสมาคมอาเซียนของเราเนี่ยนะครับขณะนี้ได้ออกระเบียบกีดกันสินค้าไทยนะครับได้ออกระเบียบกีดกันสินค้าไทยหนังสือที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือจากนายกสมาคมพืชผัก และผลไม้ไทยซึ่งได้รับความเดือดร้อนมาพบกับพรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทรนราษฎรและท่านกรมอบหมายให้ผมถามรัฐบาลว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรคือประเทศอินโดนีเซียนี่เขาออกระเบียบว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนนะครับ2556เขาจะกำหนดว่าสินค้าตัวใดบ้าง ที่จะสามารถส่งเข้าไปขายในประเทศอินโดนีเซียได้สินค้าใดบ้างที่ส่งเข้าไปขายไม่ได้ท่านประธานครับสินค้าที่ส่งไปขายได้มีผักมันฝรัง่งหอมหัวใหญ่หอมแดงกระเทียมผลไม้ก็มีส้มองุ่นแอปเปิ้ลและลำไยแต่เมื่อเขากําหนดว่าส่งไปได้นะครับเขาบอกว่าต้องขออนุญาตล่งหน้าเขากําหนดว่าให้ยื่นเรื่องราวขออนุญาตถึงวันที่25 มกราคม2556วันนี้วันที่24พรุ่งนี้วันที่25ผมอยากจะถามรัฐบาลว่าขณะนี้ได้แจ้งไปยังประเทศอินโดนีเซียหรือ,อยังว่าสินค้าที่ผมกล่าวนามเมื่อปีนี้ประเทศไทยประสงค์จะส่งเข้าไป,ปขายในประเทศอินโดนีเซียนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงสินค้าที่เขาเกีดกันนะครับเขาเกีดกันอะไรบ้างครับผู้เรียนเขาเกีดกันหอมแดง เพราะว่าถ้ามาอยู่ในสองมันจีเมื่อตะคู่นี้สแสดงว่าส่งข้าไปขายไม่ได้รัฐบาลได้ไปเจราจากับเขาหรือยังเพราะฉะนั้นคำถามแรกผมถามนายกรัฐมนตรีแต่ว่านายกรัฐมนตรีไม่มาก็ให้รัฐมนตรีกรเกษตรมาผมถามว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าธุรกิจการค้านะ่ะได้แจ้งไปยังประเทศอินโดนีเซียหรือยังว่าอยากขายสินค้าดังกล่าวนี่เป็นคำถามที่หนึ่งครับ เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐครับขอบียน,นท่านประธานครับท่านร,รมชิตผู้สุเกตครับผมนายยุคนริมแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐและสาก์น,นะครับขออนุญาตตอบคาถามของท่านสมาชิกผู้สุเกตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอินโดนีเซียในขณะนี้ต้องกลัาเเียนว่าเรื่องของอินโดนีเซียได้มีการวางเงื่อนไขนะครับในการที่จะกําหนดเรื่องของการ ให้ด่านนาเข้าสินค้าเกษตรหลายตัวนะครับทางกระทรวงเกษตรกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการเจรจากับทางทางอินโดนีเซียอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะนี้เท่าที่ทราบนะครับก็ได้มีการกำหนดเงื่อนไขของการนําเข้าแล้วก็กําหนดว่าสินค้าเกษตรหลายตัวนะครับจะต้องผ่านทางกระทรวงเกษตรและสหกรของอินโดนีเซียในการตรวจรับรองว่าจะให้นําเข้าได้หรือไม่แล้วก็กําหนดด่านนําเข้าด้วย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยในขณะนี้เรามีการส่งออกสินค้าเกษตรนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นลำไย,ยนะครับมูลค่าในปีที่ผ่านมาประมาณพันหกร้อยล้านบาทนะครับทุเรียนประมาณสักหกร้อยล้านนะครับหอมแดงประมาณสักสี่ร้อยล้านนะครับทุงเป็นตัวพืชหลักนะครับแล้วก็ได้มีการจรจาในขณะนี้ได้รับการผ่อนปลนในในใน,ในการนําเข้าในอินโดนีเซียตามด่านนะครับซึ่งทางผู้ประกอบการก็สามารถดําเนินการได้อย่างต่อเนื่องสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นั้นเนี่ยก็คือเท่าที่ทราบนะครับว่า ทางสหรัฐอเมริกาเองได้มีการวางเงื่อนไขในการที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนกับทางอินโดนีเซียทางดีบโอนะครับว่ากระบวนการที่ทางอินโดนีเซียกําหนดทิศทางในการที่จะให้มีการผ่านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อินโดนีเซียในการรับรองสินค้านั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นการกําหนดโคต้านะครับซึ่งจะไปไปขัดกับดีบิทโอนะฮะซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็กําลังพิจารณารายละเอียดตรงนี้อยู่ว่าจะดําเนินการอย่างไรนะครับซึ่งกําลังพิจารณาทบทวนว่า กระบวนการในการที่จะตามกับทางอเมริกาไปนะครับแต่การที่จะยื่นข้อคัดค้านกับทางโดนีเซียนั้นเนี่ยประเทศไทยจะดำเนการนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาครับแล้วก็คิดว่าในขณะนี้ทางสมนี้คงจะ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 ดูในรายละเอียดว่าจะยื่นพร้อมกันกับทางทางอเมริกาหรือไม่ครับผมเชิญท่านอาคมครับครับถามที่สองครับท่านครับ ติเนื่องคําถามแรกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมถามว่ายื่นเอกสารแล้วหรือยังเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแต่ท่านก็ตอบว่าเจราจาอยู่ในระหว่างการศึกษาหาหรืออยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกร,ร,กรนายกสมาคมพืชผักผลไม้ไทยฟังไว้ด้วยเลยกันครับว่ารัฐบาลสนใจแค่ไหนพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วถ้าไม่ยื่นนะครับเขาบอกว่าให้ยืน่นตั้งแต่วันที่17มกราคมและหมดเขตปิดรับสมัครวันที่25มกราคมเพราะฉะนั้นถ้าเราไมา่ยืน่น ั้งผักทั้งมันฝร,รั่งหอมแดงทุเรียนนะครับจะไม่มีโอกาสเข้าไปขายในประเทศอินโดนีเซียและถ้าขายก็จะยุ่งยากมากเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ฟังอยู่ก็เตรียมตัวได้คือเตรียมตัวเดือดร้อนได้เตรียมตัวตายความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับ <ST AR> ประการที่สองครับท่านประธานครับคําถามที่สองประเด็นปัญหาสินค้าราคาแพงที่ผมต้องถามอย่างนี้เพราะนายกรัฐมนตรียอมรับในคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่3พฤษภาคม2555ว่าปัจจุบันนีส้สินค้าราคาแพงและท่านก็บอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาท่านได้มอบหมายให้รัฐมนตรี6คนแก้ปัญหาสินค้าราคาแพงนี่ผมไปเอาบันทึกของ,ของครมามานะครับรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านบอกให้ไปสำรวจให้ไปสำรวจนะครับโทโทษผมพูดเร็วไปหน่อยให้ไปสำรวจสินค้าผักสดเนื้อหมูและเนื้อไก่บริเวณตลาดรังสิต และตลาด4ีมูมเมืองรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็มาแขมาแก้ปัญหาของเพลงบอกให้ไปสำรวจราคาไกข่ไก่ที่บ้านบึงชนบุรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้ไปดูราคาหมูหน้าฟาร์มที่จังหวัดนครปฐมรัฐมนตรีนลินีให้ไปดูราคาเครื่องแบบนักเรียนที่ตลาดโบเบรัฐมนตรีเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ไปดูราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดที่จังหวัดชนบุรีรัฐมนตรีนทวุฒิใส่เกลือเสื้อแดงให้ไปสำรวจราคาพืชผักในเขตอำเภอนำเนินสะดวกจังหวัดราช,ชบุรีโอคนไปแก้ปัญหาตั้งแต่วันที่3ามพฤษภาสองพันหรอยหิบหท่านเห็นว่าวันนี้ราคาสินค้ายังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ตามที่นายกประสงค์ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า เอาน้ำมันเบนซินก่อนนะครับอันนี้เบนซินที่ประชาชนต้องใช้เบนซิน91นะครับเมื Mat, 37, iros, <yr> <company> right ่อปี2 5 5 5ราคาเฉลี er ่ยลิตรละ3 5บาท77สตางค์วันน <iden> ี้4 3บาท75สตางค์รัฐบาลนี้บริหารประเทศมาปีกว่าน้ำมันเบนซิน91ขึ้น49ครั้งนี่น้ำมันเบนซิน95เดิมกับ3 9าบาท89สตางค์ปี55ปีนี้2 5 5 6 ขึ้นมาไม่กี่วันวันนี้46บาท25เพิ่มทั้งหมด6.36 49ครั้งแก๊สโซฮอ95เพิ่มทั้งหมด3.84จาก34บาทขึ้นมาเป็น37บาทเพิ่ม48ครั้งอย่างนี้ประชาชนจะไหวเลยครับรรท่านประธานน้ำมันดีเซลน,นะครับจาก29บาท39วันนี้เพิ่มเล็กน้อย0.4เเพิ่ม19ครั้งแก๊สหุงต้มนะครับ แก๊สรถยนต์แก๊สรถยนต์นี่เพิ่ม1.35% 4ครั้งแก๊สเ p g นะครับเพิ่ม18.3จาก18.31ก็อันนี้เท่าเดิมนะครับไม่เพิ่มแต่มาดูราคาสินค้ายอย่างอื่นนะครับเอาที่ประชาชนง่ายๆเพื่อประเมินราคานะครับเนื้อหมูเมื่อปี55นะครับเฉลี่ย119บาท75สตังค์ปัจจุบันนี้ปี56 130เพิ่ม10.25% เนื้อวัวนะครับเพิ่ม7.95เปซปัจจุบันนี้162บาทเวลาเขาจะดูราคาสินค้าก็ดูที่ไข่ไก่ท่านดูไข่ยิ่งรักนะครับเมื่อปี35เฉลี่ย3 13, บาท13สตางค์วันนี้ไข่ยิ่งรัก3บาท65สตางค์เพิ่ม0.52เปร์เซปลาทูซึ่งเป็นอาหารของคนจนในรัฐในรัฐบาลยิ่งรักปลาทูปี55 77บาท75สตางค์กิโลละ วันนี้กิโลละ8 2ดบาทห้าสิตังค์นี่ขนาดอาหารของคนจนท่านไปดูผักนะครับผักชีผมเอาผักชีวรสปานนี้ชอบชอบผักชีเลยนะผักชีกิโลกรัมละเจ็ดจุยสหาตังค์ปีที่แล้วปีนี้9 3้าจสห้าเก้าตังค์เพิ่มสองาสี่เปอร์เซ็นต์ผลไม้นะครับผมเอากล้วยน้ำวา้ากล้วยน้ำว้านี่เขากินกันทั่วไปปีที่แล้วย8บดบาทห0ิบปีนี้4ี่บบาทห้าสิบครับ นี่ของกล้วยๆนะครับแต่ว่ายัางแก้ปัญหาไม่ได้ท่านครับเอาอีกอย่างนะครับตอนนี้องธำนกรีจะตอบนะครับราคาสินค้าเกษตรตกต่ำขออภัยครับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนยากคนจนซึ่งเป็นอาชีพอิสระนะครับไม่มีเงินเดือนพวกนี้จะเดือดร้อนที่สุดถ้าขอัสักคออรู่ครับศรษฐมีอะไรครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยชิสะสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรพรคเพื่อไทยจังหวัดสุริน <c oughs> ผมต้องประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ61นะครับผู้จ่าเสียดสีกล่าวหารัฐบาลยิ่งรักนี่พักชีโรยหน้าและบอกว่าใครยิ่งรักไม่มีมีแต่ใครอภิสิทธิ์นะครับท่านท่านไม่ต้องบอกท้วงั่างลงฮะเสียเวลาเชิญท่านนะครับ ผมอยากเกยาบเรียนกับรรท่านประธานว่ากระทู้สดจริงจริงมันเป็นเรื่องของระหว่างรัฐมนตรีกับผู้ถามกระทู้นะครับจะประสิทธิหน้าสงสารมากครับเป็นผู้แทนมาใหม่ๆแกก็อ่านข้อบังคับแต่อ่านไม่ละเอียดผมถามต่อนะครับคือผมจะยกตัวอย่างว่าสินค้าราคาแพงจริงไม่จริงถ้าผมพูดลอยๆเดี๋ยวรัฐมนตรีก็ตอบไม่ถูกทีนี้ผมจะยกมันสัมปะหลังนะครับปีที่แล้ว2บาท25ปีนี้ก็โอเคนะครับดีขึ้นหน่อยนึง คือดีขึ้นหน่อยคือเหลือสองบาทห้าสตางค์ก็ลดลงไงมะพอสินค้าละสินค้าบริโภคราคาสูงพอสินค้าเกษตรลดอันนี้ท่านเกษตรเข้าใจนะผมจะบอกให้ท่านฟังว่าสับประรดสามบาทสิบสตางค์เมื่อปีที่แล้วปีนี้เหลือสามบาทเก้าสตางค์ก็ลดอีกมาดูยางพาราครับปีที่แล้วเฉลี่ยเก้าสิบสี่บาทสี่สิบสามสตางค์ท่านนทวุฒิใช้เงินไปสองหมื่นกว่าล้านปีที่แล้วเฉลี่ย9 4บาท4 3สตางค์ปีนี้เหลือ79บาท17สตางค์ เห็นไหมลดลงปาล์มน้ำมันเดี๋ยวผมจะถามในข้อที่3มาะพร้าวปีที่แล้ว26บาท30นี่เป็นกิโลนะครับมะพร้าวแห้งเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่ครับกิโลละ12บบาทท่านรัฐมนตรีเกษตรครับเพราะฉะนั้นลดลงหมดเลยทั้งหมดนี้สินค้าอุปโภคบริโภคราคาสูงขึ้นแต่สินค้าเกษตรซึ่งเป็นราคาของเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศลดลงผมถามว่า นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกษตรที่เป็นตัวแทนเนี่ยจะกแก้ปัญหานี้ยังไงเพราะหนึ่งปีแล้วครับหนึ่งปีเสร็จแล้วจะจรับทีว่าการกระทรวงเกษตรครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพค,ครับในส่วนของสินค้าเกษตรที่มีราคาตกต่ําต้องกลับเรียนง,งี้ครับว่าโดยหลักการแล้วที่มีการเนิการของรัฐบาลนะครับทางรัฐบาลเองได้มีการตั้งคณะกรรมาการที่ดูแลสินค้าแต่ละชนิด นะครับแล้วก็ได้มีการติดตามสภาวะการของสินค้าแต่ละชนิดด้วยนะครับในขณะเดียวกันนั้นก็มีการเข้าไปดูแลและก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะในโดยมีการกําหนดราคานะครับแล้วก็มีการเข้าไปซื้อช่วยเหลือซื้อจะทางทางทางพี่น้องเกษตรกรทั้งทุกอย่างนะครับในส่วนของมะพร้าวก็มีโครงการของคอจกรที่ไปช่วยเหลือรับซื้อมาอย่างต่อเนื่องนะครับในเวลานี้นี่ ในหลักการในเดิมนั้นเนี่ยมีการช่วยเหลือจนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมก็ได้ขยายเวลาออกมาทําให้ราคาถึงมะพร้าวเนี่ยก็กระเถิบตัวสูงขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงนี้มีการคาดการณ์ว่าเนื่องจากปัญหาในอินโดนีเซียกับในฟิลิปปินส์นะครับมีปัญหาเรื่องของอของมะพร้าวมีผลผลิตต่ำลงไปครับก็คาดว่าปีนี้ราคามะพร้าวไม่น่าที่จะตกต่ำเ,เหมือนอย่างปีที่ผ่านมานะครับในส่วนของอสินค้าตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข่นะครับหรือว่าเรื่องของอสุกรน,นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องกลับเปรเ็นว่าในเรื่องของไข่นั้นเนี่ยมีประเด็นของการที่จะต้องต้องมีการกากับดูแลเกี่ยวกับจำนวนพ่อแม่พันธุ์ไก่ที่นาเข้ามาในประเทศนะครับแล้วก็สูงกว่าจํานวนปริมาณที่ที่การบริโภคภายในประเทศมีการคํานวณโดยคณะกรรมการที่กํากับดูแลหรือว่าที่เราเรียกว่าเป็ดเอ็กบอดนั้นเนี่ยต้องการพ่อแม่พันธุ์มา4,000-5,000ตัวต่อปีเพื่อจะให้ได้ประมาณไข่ประมาณหมื่นล้านฟองนะครับในขณะนี้นั้นเนี่ยมีการนําเข้าพ่อแม่พันธุ์มาเกินกว่า4 0 5 0 0 0ตัว มี5 0 0,000กว่าตัวทำให้ผลผลิตของไข่ออกมาเกินกว่าความต้องการบริโภคในประเทศวันละประมาณ1ล้าน1นึงล้านฟองนะครับซึ่งก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาไข่นั้นเนี่ยไม่ขยับขึ้นนะตามที่ควรอย่างไรก็ตามก็ได้มีการทางรัฐบาลก็ได้มีการาทําโครงการที่จะสนับสนุนในการที่กระจายไข่ออกไปตามกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับที่ทำให้ลดจํานวนปริมาณไข่ในประเทศนะครับในขณะนี้ราคาไข่ก็ขยับเพิ่มมากขึ้นดีขึ้นนะครับ สุกรก็เช่นเดียวกันนะครับในขณะนี้นั้นเนี่ยทางามีคณะกรรมก,การาาที่ดูแลคณะกรรมการพิกบรบดนะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุกรนั้นเนี่ยได้ขอเงินกชกรมาช่วยในการในการที่จะกระจายตัวสุกรนะครับออกไปต่างประเทศเพื่อนบ้านนะในขณะนี้ได้มีการดาเนินการแล้วแล้วก็ราคาสุกรก็เริ่มขยับตัวดีขึ้น นะครับจากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ57บาทถึง58บาทวันนี้ก็ขึ้นมาที่ประมาณ59บาทถึง60บาทนะครับก็มีแนวโน้มว่าตุจีนนี้ราคาสุกรของตัวตัวผู้ประกอบการนะของเกษตรกรน่าที่จะดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าทางรัฐบาลต้องดูแลผู้บริโภคด้วยทางกระทรวงพลนี้ก็ได้มีการกํากับดูแลเรื่องของราคาที่ประชาชนจะต้องบริโภคเนื้อสุกรน,นะครับในตลาดสดต่างๆน้นมีการตั้งราคานําอันนี้ก็ต้องกราบเรียนท่านท่าน,ท,านท่านสมาชิกผู้ส่งเกียรติว่า ในส่วนการดําเนินงานในเรื่องของราคานั้นเนี่ยโดยหลักกะร,ร,ระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหน้าที่ที่จะต้องทําให้ต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตรทุกอย่างเนี่ยลดน้อยลงนะครับแล้วก็ทําให้เกษตร,ร,รกรมีกําไรที่พอที่จะอยู่ได้วันนี้นั้นกร,รกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการสั่งการให้ทุกจังหวัดนะครับในหน่วยงานของกร,ร,ระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ผลิตสินค้าเกษตรในแต่ละจังหวัดนั้นอยู่ที่ไหนมีผลผลิตออกในแต่ละปีอยู่ที่ไหนนะครับออกมาในช่วงไหนของแต่ละปี ปริมาณที่ออกมาเท่าไหร่และผู้ที่รับซื้อสินค้าเกษตรในแต่ละจังหวัดนั้นคือใครวันนี้นี่ได้มีการแจ้งข้อมูลต่างๆลงไปในพื้นที่แล้วก็ให้ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยประสานการในการกำกับดูแลสินค้าเกษตรที่จะออกมานะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความสมดุลระหว่างดีมาร์สัอมพลายของสินค้าเกษตรในแต่ละจังหวัดแล้วก็จะเป็นการที่จะช่วยดูเรื่องของราคาสินค้าต่อไปด้วยครับต้องขอแากกลับเียนัน่นนาชิพุงสเกตครับคำถามสุดท้ายครับท่านอาคงครับ ผมมีความรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับที่ท่านออกมาตอบเพราะว่าเกษตรกรที่ฟังอยู่ผมคิดว่าหาความหวังไม่เจอนะครับเมื่อกี้ผมพยายามจะบอกท่านว่าทุกอย่างที่ราคามันแพงขึ้นนี่มันเกิดจากระบบผลส่งเขาจะอ้างเรื่องพลังงานเรื่องน้ํามันเพราะฉะนั้นผมพยายามยกตัวเลขให้เห็นว่าน้าม,มันมันแพงขึ้นจริงๆในช่งวงระยะเวลาที่ท่านบริหารประเทศปีกว่าแล้วก็ธุรกิจทุกธุรกิจก็จะไปอ้างเรื่องน้ามันแม้กระทั่งค่าโดยสารรถยนต์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถลด ไม่สามารถลดราคาน้ำมันลงได้โอกาสที่ของจะถูกลงนี่ผมว่าอุปโภคบริโภคนี่คงยากส่วนเรื่องสินค้าราคาเกษตรนั้นท่านก็ว่าไปพี่น้องเกษตรกรก็เดินกระบวนกันทั่วแผ่นดินอยู่แล้วทุกภาคเมื่อเช้าตีสามนะครับผมดูข่าวช่อง3เขาบอกว่าค่าแรง300นี่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้รับ300เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้รับไม่ถึง300แต่เขาได้โอ พอได้โอทแล้วบวกแล้วมันก็เกิน300วันนี้พอจ่าย300โอทตัดเลยเขาได้รับ300จริงแต่เขาต้องไปซื้อข้าวแกงกินเพิ่มจานละหบาทท่านประาเขาบอกว่าคนตกงานเป็นหมื่นแล้วเวลานี้ค่าแรง300นี่เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องไปตามดูด้วยไม่ใช่ดีใจว่าแหมค่าแรง300แต่ผู้ชายแรงงานรับไม่ถึง300เพราะผู้ประกอบการเขาตัดรายได้อย่างอื่นออกไปหมดแลทํทำห้ เกิดอุปสองค์อุปทานข้าวของก็แพงเพราะคิดว่าผู้ชายแรงงานได้ค่าแรงมากเทนี้ขั้นในคําถามที่3ามท่านประธานครับเรื่องราคาปาล์มสดตกต่ำท่านรัฐจีเกษตรท่านก็รู้ดีเพราะท่านอยู่กเกษตรประเทศไทยปลูกปาล์มปลูกปาล์มนะครับ4 4 2ล้านไร่ปาล์มออกผลผิดแล้ว3.9ล้านไร้วันนี้ขายปาล์มสดไม่ได้เนื่องจากว่าเมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้ว กระทรวงพาณิชย์ไปเอาน้ำมันปาล์มเข้ามา40,000ตันท่านคงจำได้ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมถามกระทู้ท่านรองกิติรัตน์ไม่มาตอบผมบอกนี่จะเกิดปญนาวิกฤตแน่ไปเอาน้ำมันปาล์มให้กับปตทมา40,000ตันคณะกรรมการนโยบายปาล์มก็คัดค้านแต่ไม่เป็นไรในที่สุดก็เอามาจนได้เลยครับเพราะว่าไปผ่านคอรมอโดยที่กอนอปไม่เห็นชอบม,ำำอมิถุนายนไปออกเซอชาตห้าม ผู้สกัดน้ำมันปลาล์มส่งน้ำมันปลาล์มไปขายบริเวณรอบประเทศไทยขายลาวขายคาเมนขามพุทแถวนี้ครับไม่ให้ขายเพราะว่ากลัวว่าน้ำมันจะออกนอกเก็บค่าส่งออกอีกกิโลกร,รัมละสิบบาทจนถึงวันนี้โรงสกัดน้ำมันปลาล์ม80โรงในประเทศไทยมีน้ำมันสกัดแล้วอยู่ในแท้งนะครับที่อยู่ในสต๊อกนะครับอยู่ที่โรงงานดีฟายแสนตันอยู่ที่ภาคใต้2 7 0 0 0 0ตัน ท่านรัฐมนตรีเกษตรครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรขายปลาล์มไม่ได้ผมยึงอยากจะถามท่านว่าท่านจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร,กรยังไงท่านกิติรัตอนุมัติให้ไปซื้อน้ำมันปลาล์มกิโลกร,รัมได้5 5บาท1นึ่งแสนตัน2ครั้ง แต่วันนี้ก็ยังขายปาล์มไม่ได้เพราะว่าไปออกระเบียบว่าคนที่จะมาขายปาล์มได้หนึ่งต้องมีบัตรประชาชนสองต้องมีสำนเนาทะเบียนบ้านสามต้องมีเอกสารสิทธิ์มาแนบถ้าอย่างนั้นก็ขายไม่ได้ผมคิดว่าออกระเบียบกันอย่างนี้ผมว่าจบเลยทั้งทั้งที่กระทรวงกรเกษตรของท่านนะ่ะขึ้นทะเบียนเกษตรกร,กรผ,ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันไว้แล้วทําไมไม่เอาทะเบียนเกษตรกร,ท,กรที่ขึ้นทะเบียนไว้ให้เขาได้ขายทันทีนะครับผมว่ากลไกลของรัฐ อย่างนี้ผมว่าไม่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านรัฐบาลตั้งใจจะช่วยแล้วนะครับหนึ่งแสนตันหนึ่งแสนตันก็ควรจะให้กลไกตลาดมันทํางานได้ให้โรงสกัดมันซื้อได้แต่วันนี้นี่ระเบียบที่ผมถืออยู่นี่ยครับนี่ใบที่เป็นใบที่เกษตรกรไปขายปลามาเมื่อเมื่อวานท่านอาคมครับไม่ผู้บวงครับท่านสักู่ครับเชิญครับท่านประธานที่เคารพครับผมมรลชัยเหมะเพื่อไทย สมุดประการครับผมเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ยผมไม่ต้องการลุกขึ้นประท้วงอะไรหรอกครับแต่ว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วท่านอภิปรายครับท่านไม่ได้ตั้งกระทู้ว่าท่านประธานครับตั้งกระทู้ต้องไม่มีลักษณะอภิปรายครับท่านประธานแล้วเวลากําหนดชัดเจนท่านปล่อยให้มาอภิปรายแล้วก็ด่ารัฐบาลด่าเอาท่านท่านวัชัยครับท่านพอแล้วครับผวิชัยท่านคืออย่างนี้ตอนนี้ ท่านใช้เวลาเกินไปหนึ่งนาทีสิผมก็รุโรมให้พอสมควรเพราะฉะนั้นจะไม่ให้ไม่ให้ไปวิปายประกอบเลยไม่ได้นะครับให้ถามตรงๆก็พูดเลยสามคำเชิญท่านอาคมต่อฮะสรุปด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับผมก็ถามพอดีเลยครับผมถามว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่ผมพูดถึงปัญหาทั้งหมดมานี้รัฐบาลจะแก้ปัญหาอย่างไรขอบคุณครับเชิญท่านทีต่อครับขอบียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตนาเรียนเรื่องของปาล์มน้ํามันอย่างนี้นะครับว่าหลังจากที่มีปัญหาวิกฤตเรื่องปาล์มน้ํามันแล้วก็ราคาตกต่ำลงมานะครับทางรัฐบาลนะครับได้มีการกําหนดให้มีการรับซื้อนะครับปาล์มน้ำมันนะครับมาห้าหมื่นตันนะครับในขณะนี้นั้นเนี่ยได้ซื้อจากปาล์มจากเกษตรกรในตาน้ํามันที่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับในตากิโลละสี่บาทนะครับ อันนี้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับได้มีการดำเนินการแล้วก็ซื้อน้ํามันเข้ามาแล้วทั้งหมด21,000ตันนะครับแล้วก็กาลังอยู่ระหว่างการจ่ายเงินให้กับทางทางตัวทางทางสากลต่างๆซึ่งอันนี้ต้องกลับเรียนว่าโดยเพ้ายิ่งของกระบี่นะครับของท่นานจังหวัดของสากลกระบี่นะเนี่ยได้รับเงินไปแล้ว4.8ล้านะบ,บาทนะครับที่กําลังจะดำเนินการจ่ายต่อเนื่องให้กลับไปนะครับ ในระยะที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็ต้องกลัาเป็นว่าทาง่ที่ท่านสมาชิกผู้สุเกลียดได้ได้ไดไดแจ้งว่ายังมีสตอ็อกน้ำมันอยู่นั้นนะครับทางรัฐบาลก็ได้มีการประสานงานโดยทางการะทรวงพาณิชย์นะครับติดต่อกับทางผู้สริษัทน้ำมันทั้งหมดนะครับให้มาเข้าร่วมในโครงการที่จะซื้อต่อทางณครั่มนตีได้มีการอนุมัติให้มีการซื้อต่อ,อน้ำมันปาล์มเพิ่มเติมอีกห้าหมื่นตันนะครับซึ่งตรงน,นี้ก็จะเป็นการที่จะซื้อน้ำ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 มันปาล์มดิบจากเกษตรกรนะครับ ห้าหมื่นตันเป็นครั้งที่สองเป็น1ึงแสนตันนะครับในในในขณะนี้จะเริ่มดาเนินการซื้อจากเกษตรกรนะครับโดยตรงแล้วก็มีการขึ้นที่พีเกษตรกรตั้งแต่วันที่24ถึงวันที่26สิ่งที่ต้องดาเนินการตรงจุดนี้ก็ต้องการให้เกิดพาดที่มีความชัดเจนว่าการช่วยเหลือของของรัฐบาลน,นั้นต้องการช่วยเหลือตัวเกษตรกรรายย่อยเพราะฉะนั้นตัวรา,ายชื่อสมาชิกเกษตรกร,รที่อยู่ในกระบวนการในการผิดป,ปานน้ำมันเนี่ย มีการกาหนดว่าจะช่วยเหลือแล้วก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกปาล์มไม่เกิน50ไร่นะครับเพื่อที่ให้มีการกระจายรายไ,ได้ให้กกับพี่น้องเกษตรกรกร,รายย่อยโดยตรงแล้ววันตั้งแต่วันที่อาทิตย์นี้นะครับทางท่านที่มีกรมการค้าภายในจะเดินทางลงไปภาคใต้ลงไปทุกจังหวัดไปพบกับผู้กับทางโรงงานสก,กัดน้ำมันพืชที่เข้าร่วมในโครงการนะครับสี่บกโรงงานนะครับจากข้างสโรงงานที่ที่กำาดำเ,เนินการอยู่ในขณะนี้ เพื่อที่จะทราบปัญหาแล้วก็จัดการเกี่ยวกับกระบวนการในการซื้อปา่านน้ำมันจากเกษตรกรเียนยืนยันว่าณวันนี้นั้นเนี่ยยังมีการซื้อปา่านน้ำมันจากเกษตรกรในราคาที่น้ำมัน17%บ็ดเอร์ซี่บาทครับผมต่าครับหมดสามคำถามแล้วครับต่างครับ,บ,รบ,รบขอความกรุณาครับ ถ,ถ้าถามถาไม่ได้แต่ฝากไ,ได้ผมไม่ได้ถามนะครับผมขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่โกรณามาตอบแต่ท่านต้องช่วยแกป้ปัญหาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่ากเกษตรกรไม่ได้ขายปาล์มจริงๆแต่ที่ผมเสียใจท่านประธานครับผมถามกระทู้รัฐบาลแต่ไม่ทราบใครครับมาคัดค้านการทําหน้าที่ของผมแทนชาวบ้านผมอยากให้กเกษตรกรได้จําหน้าพวกนี้ไว้ครับขอบคุณครับ